वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ1ใน12ราศีประจำปี 2566 ปีใหม่ ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ปีแห่งความรุ่งเรือง ปีแห่งการผ่านพ้นอุปสรรคในทุกๆสิ่ง คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของการทำนายของชาวราศีพฤษภ ปีใหม่เป็นปีแห่งการเปลี่ยนจากปีขานไปสู่ปีเถาะ ปีเถาะก็คือ กระต่าย ตัวแทนของกระต่าย มหาเดวีเชื่อมั่นนะคะ มันเป็นความรู้สึก มันเป็น บทความ มันเป็น ประสบการณ์ ในสิ่งที่ผ่านมา กระต่ายคือความสวยงาม กระต่ายคือความอ่อนโยน คือสัตว์เลี้ยง คือความน่ารัก แต่เสือคือความดุดัน เจ้าป่า อำนาจบารมี ปีนี้มันเลยมีเรื่องร้อนๆ แต่ก็คือมันก็อย่างว่านะคะ การทำนายมันก็ต่างกันออกไป แต่สำหรับมหาเดวีปีหน้าต้องดีขึ้นแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นการบ้านการเมือง อันนี้เราไม่ได้โยงใยแต่เป็นความเชื่อของมหาเดวี แล้วการที่มหาเดวีเคยศึกษามา มหาเดวีเชื่อว่ามันจะเป็นปีของการผ่านพ้นอุปสรรค ผ่านพ้นโพยภัยแน่นอน ในทุกๆคน บางครั้งบางอย่าง คิดดี ทำดี ปฏิบัติดี มักจะทำให้เราได้พบกับสิ่งที่ดีๆเสมอ แต่อาจจะมีคนแย้งกับมหาเดวีว่า อาจารย์ทำดีมากนะ แต่ทำไมถึงเจอแต่กับความทุกข์ บางครั้งผลจากการกระทำในอดีต ไม่ว่านานเท่าไหร่ มันอาจจะโค้งกลับมา มหาเดวีอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกังวล สู้นะคะ ยังไงเราต้องผ่านพ้นไปด้วยกันค่ะ ปีหน้าจะเป็นปีที่ดีแน่นอนค่ะ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ประโยคนี้ มหาเดวีว่าหากใครที่ติดตามมหาเดวีมาตลอด มักจะได้ยินตลอดที่ผ่านมา มักจะมี ประโยคที่ไม่เปลี่ยนหรอกค่ะ เพราะว่ามหาเดวีมีความเชื่อมั่น ความศรัทธา การคิดบวกคิดดีทำดีเราต้องได้ดีแน่นอนค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีพฤษภเป็นภาพรวมของปี 2566 ค่ะ แต่ใน ช่วงรายละเอียดประจำเดือนมหาเทวีก็อาจจะลงให้ ก็ไม่ใช่ว่าอาจนะคะมหาเทวีก็ลงให้ประจำเดือนอยู่แล้วนะคะเราจะมาเริ่มต้นภาพรวมการทำนายของชาวราศีพฤษภค่ะ การเงิน จะมีเข้ามาจากรายได้พิเศษงานพิเศษที่จะมีเข้ามา อาจจะเป็นรายได้เป็นกอบเป็นกำรายได้พิเศษอาจจะไม่มากแต่ปีนี้ โชคเล็กๆน้อยๆเป็น ของชาวราศีพฤษภแน่นอนค่ะและอาจจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ แม้กระทั่งความรักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้ค่ะจะมีสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆการเปลี่ยนแปลงความมั่งคั่งร่ำรวยสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศงานด้านต่างประเทศค่อนข้างโดดเด่นการเดินทางไกลต่างประเทศจะได้โชคหรือแม้กระทั่งเกณฑ์ของความรักอาจจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาเพราะไพ่ชาวต่างชาติอยู่ใกล้กับความรักข้างใหม่ใครที่ยังโสดมีเกณฑ์พบรักกับหนุ่มต่างชาติก็เป็นไปได้ค่ะ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ อาจจะเป็นเรื่องเก่าๆที่ต้องแก้ไขต้องจัดการอาจจะมีเข้ามาทำให้ทุกข์ให้กลุ้มนะคะ การงานจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายใครที่ตกงานอยู่จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงใครอยากเปลี่ยนงานมีเกณฑ์ค่ะจะประสบความสำเร็จในเรื่องของเกณฑ์การงานและอาจจะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบงานในเครื่องแบบหรือเกี่ยวข้องกับงานราชการการสอบการแข่งขันค่อนข้างจะประสบความสำเร็จฟันธงเลยค่ะใครที่กำลังจะสอบแข่งขันไม่ว่าจะเป็นพนักงานราชการหรือราชการมีเกณฑ์ ประสบความสำเร็จได้ยศได้ตำแหน่งค่ะ แต่หัวใจ คนที่มีคู่ระมัดระวังความเจ็บปวดในเรื่องของความรัก รักที่ไม่ได้ดังใจ รักที่ไม่ได้ตามเป้าหมายคนที่รักอาจจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวลการพลัดพรากการจากลาความเศร้ากับความรักค่ะระมัดระวังหัวใจถูกแทงไพ่สามดาบมักจะเจ็บปวดในเรื่องของความรักการพลัดพรากการจากลาค่ะ คนสูงขาวจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล มหาเทวีขออธิบายนิดนึงบางทีมหาเทวีบอกว่าจะได้ความรักข้างใหม่ บางครั้งใครจะไปรู้ เราอาจจะรักเขามากกว่าที่เขารักเรามันก็อาจจะเจ็บปวดเกิดขึ้นบางทีมันก็จะมีทริคเล็กๆที่ทำให้เราคาดไม่คิดคาดไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เราต้อง ปล่อยวางอย่ายึดติดมากเกินไปค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ของ Mahadevi phayakorn จะทำให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์ เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ศาสตร์ของมหาเดวี ความเชื่อ ความศรัทธา ความดี จะทำให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ ค่อนข้างเจ็บปวดลึกๆในหัวใจ ความรักที่เป็นรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า การนอกใจมือที่สาม แต่บางที ด้วยความที่เรารักเขามาก เราก็ไม่สามารถตัดใจได้ รู้ทั้งรู้ ว่าเขาทำให้เราเจ็บปวด แต่เราก็ยังคงรักเขา แต่บางทีหากเราได้เคลียร์หัวใจได้เปิดใจ เราอาจจะปลดล็อกในบางอย่างนะคะ ยังคงต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น รถไฟชนกัน ความลับรั่วไหลค่ะ หากใครตอนนี้มีกิ๊ก มีรักซ้อน ระมัดระวังรถไฟชนกัน หรือความลับที่ปิดมานาน ปีนี้อาจจะโดนเปิดเผย เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังค่ะ แต่สิ่งที่ดีรักเดียวมันคือสิ่งที่ดีที่สุด แต่บางครั้งมันคือโชคชะตาที่เราไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ พยายาม อย่ารักทุกอย่างด้วยหัวใจ เราต้องรักด้วยเหตุผลด้วยสมองที่เราต้องคิด ส่วนได้ส่วนเสีย คือบางอย่างที่มหาเดวีบอก คือพูดจากประสบการณ์ บางทีมหาเดวีรู้ค่ะ บางทีคนที่ไม่ได้เจอกับตัวเอง มันก็อาจจะไม่รู้ว่าทำไมเขาตัดใจไม่ได้อะทำไมเขาต้องเป็นแบบนี้ เนาะ บางทีแต่สิ่งใดก็ตามอะ มันจะโค้งกลับหาเราเสมอ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหาย สิ่งไม่ดี ข่าวการเจ็บ การเป็นอุบัติเหตุ ขับยวดยานพาหนะ หรือทำอะไรก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ ปีนี้อาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอยู่นะคะ ให้ระมัดระวังสำหรับชาวราศีพฤษภ จะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ หรือแม้กระทั่งคนที่คุณรอคอยจากทางไกลอาจจะกลับมาพบมาเจอค่ะ สิ่งที่คิด สิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ ความห่างไกล สิ่งที่เราหวัง สิ่งที่เราอยากไขว่คว้า แต่มันเหมือนอยู่ไกลเกินไปที่จะเป็นไปได้ จะได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงิน จากสถาบันการเงิน เงินก้อน เงินตกเบิก เกณฑ์การเงินจะมีเข้ามาค่ะ หรือการจากสิ่งที่คุณรอที่จะขายที่ รอที่จะขายอะไรสักอย่างหนึ่ง ปีนี้เป็นปีแห่งความสำเร็จในการอสังหาริมทรัพย์เลยนะคะ การขายที่ดินเป็นนายหน้าจะประสบความสำเร็จ จิตใจอารมณ์แปรปรวน ฟุ้งซ่าน คนมีคู่ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรัก มือที่สามทำให้ความรักต้องเจ็บปวดค่ะ ยังคงเหนื่อย ต้องยืนหยัด ต้องต่อสู้ ต้องฝ่าฟัน หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง รุมเร้าสำหรับชาวราศีพฤษภ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ สรุปในภาพรวมสำหรับปี 2566 สำหรับชาวราศีพฤษภเรามาตรงที่ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน เป็นไปได้ที่คนคนนั้นอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาเข้ามาค่ะ แต่หากใครที่มีคู่อยู่แล้ว ระมัดระวัง ปีนี้อาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นในเรื่องของความรัก มือที่3รักซ้อนซ่อนรัก ความเจ็บปวด ความพลัดพราก การจากลา ระมัดระวังด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน การงานนั้นจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการ ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้าง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนกำลังสอบการแข่งขัน จะประสบความสำเร็จ การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน ปีนี้เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือ เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร การเงินจะมีเข้ามาทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็ก เป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยโชคลาภจะมีเข้ามาแน่นอนค่ะ ในเรื่องของเกณฑ์การเงินสำหรับชาวราศีพฤษภจะเปลี่ยนแปลงเป็นปีแห่งความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองในเรื่องของเกณฑ์การเงิน ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดี การสูญเสียบุคคลที่สำคัญบุคคลที่รักให้ระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ แม้จะมีเรื่องที่ดี แต่ก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย โดดเด่นในเรื่องของเกณฑ์การเงินค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภประจำปี 2566 ค่ะ